เอ็มคนเดิมนะครับเนี่ย
เอาละครับผมตายเป็นรอบที่3 แล้วนะครับ
ตอนนี้ผมมาเข้าเซิร์ฟนี้เพื่อความสนุกครับ ซึ่ง
อ๋อ
ผมมาเที่ยวเล่นในเซิร์ฟของเพื่อนผม
3 รอบนะครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเพื่อนผม ซึ่งอย่าลืมไปติดตามเซิร์ฟ เดี๋ยว channel ด้วยนะครับ channel มันชื่อว่าอะไรนะ
มิสเตอร์บอส
อ๋อ Mister Boss TV เฮ้ย Boss Game TV นั่นแหละ
เออประมาณนั้นอะ
ชื่อของ channel เพื่อนของผมครับ ผมจะเอาใจเอ้ยทุยใจช่วยเพื่อนผมนะครับ แค่เอาใจช่วยแต่ผมไม่ช่วยนะ โอ้ผม GM แบบไร้ชีวิตครับ โอ
ไปเก็บขยะมาให้หน่อยดิ
้
ขยะที่เราไม่ได้เก็บไว้
อุ้ย แล้วเราจะเก็บไม่ได้ไง เราเปิดสล็อตไม่ได้ เออจริงด้วย เอาละครับ ผมจะเป็นคนที่เก็บขยะทำลายโลกเสื่อมเสียให้นะครับ นี่
โอเคนะผมตายน้อยกว่า5ครั้งตาย3ครั้ง
ใช่แล้วครับ ผมเป็น GM
ฉะนั้นกูได้ชุดเกราะนะครับ ได้ดาบ
ทุกคนผมเป็น GM นี่ ผมวางบล็อกได้เลย ขนาดไปเซิร์ฟเขาผมยังไม่มีชีวิตเลย
ขอเรียกแต่คลิปแป๊บนึงนะ
ดู อันนี้เซิร์ฟเขาแต่ผมเทพกว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเอง
กูก็ตัดคลิปแล้ว
อะ
แป๊บนึงกูลืมมาดาบไฟใส่วัด
เรารู้แล้วแต่เราก็ถ่ายคลิปเหมือนกันไงเออกูวาง
อ่ะเหรอกูเพิ่งรู้
เออใช่ ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันไง ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันล่ะ แล้วก็เอา intro เปิดอะ
ก็ไม่บอกกูเลยเนาะ
ใช่แล้ว1 นาทีอยู่เลยอะ แล้วเราขอเรียกว่า
ตอนนี้ผมลืมดาบไฟนะครับขออนุญาตเสกดาบไฟแป๊บ
แน่นอนเลย ดูสร้างของมั่วไปหมดแล้วเนี่ย สร้างมั่วจาก channel เราก็คิดว่านะ น่าจะมีนั้นเพิ่มเนาะแต่เราก็
โอเคมาต่อกันเลยนะครับคือเมื่อกี้ผมลืมเอาดาบไฟ ในตัวผมมีตั้ง63อันนี้กูจะมาทำไม
รู้แค่ว่าตอนนี้เราเปิดสล็อตไม่ได้
กูเอาอันเดียวพอนะครับผม
ก็มีแค่ redstone ที่เป็นเพื่อน ร่วมใจร่วมทางอะนะ
เอาโกลเด้นแอปเปิลไปนะครับ
แน่นอนครับ
โอเคตอนนี้ใส่ชุดเกราะ
กำลังขังเพื่อนผมอยู่เลยอะครับเนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ขังเพื่อนครับขังเพื่อน นี่คนดีของสังคมมันต้องทำแบบนี้
ดีจังเนาะ
ใช่ผมเป็นคนดี คนโคตรดีเลย ที่โรงเรียนแต่คนไล่ เพื่อนผมจะออกไปไม่ได้ นอกจากจะเอามือเล็กๆตีไอ้ นี่การแกล้งเพื่อน GM โหดกว่าเจ้าของเซิร์ฟ <laughs> แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ให้ OP ด้วยนะ บอสรู้จัก OP ไหม
คืออะไรวะ
เป็นคำสั่งอะบอสแต่ใช้ได้ในเฉพาะ multiplayer แต่ว่าในนี้น่าจะ
มึงหยุดเลยกูยังไม่ทันเอาไข่ตัวเหี้ยเลย
โอเครู้แล้ว หยุดละ นี่
นั่นไง เดี๋ยวเอาไข่ไปไหนวะ
ฮะ
พี่ต้าเปลี่ยนไข่ไปไอ้นี่หมดเลยเหรอ ไม่ช่างแม่งนะครับเดี๋ยวผมขอเสกแป๊บนึงนะครับ
ไม่ โอเคครับ
ไข่ที่กูจะฆ่านะฮะ
ผมไม่รู้อะไรหรอกครับ
เออ มึงวางไป เพราะตอนนี้กูหมดสร้างสรรค์ไอ้สัส
อะหมวดสร้างสรรค์บอสก็เสกไข่เข้ามาใหม่ดิ หมวดสร้างสรรค์โอ้ยเย็ดแม่โกงศาสตร์
โอเค แล้วก็ creeper นะครับผม
เอ้ยเดี๋ยว creeper ยักษ์ใช่ไหม
creeper ยักษ์ดิ
ถ้าหากมันยักษ์จริงหนีละกูลเฮ้ย
แล้วก็ skeleton
ผมไปแล้วครับเครื่องผมกากบอสวางไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้วางเลย
โอเค ยังไม่วางเนาะเอ้ยวางทีชิบหายทั้งเมืองนะ เฮ้ยกูกลัว
ไม่รู้นะครับว่าผมจะวางได้หรือเปล่า ถ้าผมวางไม่ได้ก็
คุณวางได้แต่ผม
ถ้าผมวางไม่ได้ก็ guardian นะครับ guardian
คุณวางได้แต่ผมวางไม่ได้บอสเอา guardian เหอะแต่ว่าดาบดินมันโหดไปนะตี guardian ทีเดียวตายแล้วมั้งอ่ะ โอ้
ใช่ไง
ผมคือ GM แต่ฆ่าหมูไม่ได้ไม่มีดาบเข้าสล็อตก็ไม่ได้เข้าสล็อตทีนี้เด้งเลยนะครับ
หนึ่งเดี๋ยวผมขอ
ผมว่าผมยาวไปตั้ง4 นาทีแล้ว
เวลากิน golden apple ก่อนนะครับผม
เนี่ย
โอ้ยทำไมเดี๋ยวเพิ่มหมดเลย
ตอนนี้อยากปิดคลิปมากเนี่ย จะถึง10 นาทีเนี่ย10 นาทีชีวิตอับปีตายห่าก่อนไหม
โอ้ดีมากเลยครับผมวางไม่ได้
ฮะ วางอะไรครับวาง
ดีมากเลยกูวางไม่ได้นะครับ
อะไรไม่ได้ครับท่าน
ไข่ skeleton นะครับ
โอ้ทำไมวางไม่ได้ปิดมอดอยู่เลย
แล้วซอมบี้
บอสปิดมอดอยู่นี่
เหรอก็ไม่บอกกูเลย
แน่นอนผมนี่เทพเลยแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรเด
เออกูถูกแล้วกูปิด
อยากเข้าไปในสล็อตล่อ
mod
TNT แล้วเอา TNT บอกออกมาจังเลยโอ้ กูก็ได้แต่บินเดินบ้างก็ได้
เออ มึงก็รู้นี่กูปิด mod
กูเทพขนาดไม่ได้ดูนี่ผม GM ของแท้กระโดดเลยก็ไม่ได้บินแต่พอเขาจะฟักเท่านั้นแหละผมนี่หนีเลยเฮ้ย อย่ามายุ่งกับตูเด้ออย่ามายุ่งกับตูเด้อกูไม่อยู่ละอีดอก
เย้ วางไม่ได้เหมือนเดิมครับผม
ทำไมอะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้วคุณจะวิ่งมาทางผมทำเพื่ออะไรครับอยากให้เครื่องผมไปก่อนมอเตอร์หรอครับ โอ้เชิต หวังว่าจะมีซับเพิ่มขึ้น
ว่ากูจะเอาการเดียนแทนแล้วกันนะ
เอาการเดียนมาเลยจะได้อยู่ด้วย คณะกรรมการให้คะแนน 1.0 ต่อ 10 แล้ว ตอนนี้เพื่อนผมกำลังเสกไข่การเดียนทำ channel ทั้งสองคนเลยนะ และอย่าลืมไปฝากกดติดตามทั้ง channel บิเตอร์โมโนโซโลทีวีถ้าหาไม่เจอเขียนว่าคนลึกลับเกมทีวีกับบิเตอร์บอสเกมทีวีด้วยนะครับ นี่แต่ยังไม่ปิดคลิปนะครับแค่พูดเฉยๆนี่โอ้ เอาเพื่อนกำลัง
ไข่ไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยบอสทำ
อ๋อ นี่ไงไข่
ไมชื่อบอสหายอะน่ะ
ก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะ